ยินดีต้อนรับสู่การเดินทางในเลเวลสามครับ ใน อี พี ที่แล้วเราได้รู้จักพระโสดาบันที่มีเกราะป้องกันภัยชั้นเลิศ ปิดประตูนรกถาวร แต่ถามว่าพระโสดาบันยังมีความทุกข์ไหม ยังมีครับ ท่านยังมีรักแรงเกลียดแรง แต่ไม่ทำชั่ว ใจท่านยังหนักอึ้งด้วยกิเลสอยู่บ้าง แต่ในเลเวลนี้เราจะไปรู้จักกับบุคคลที่เบาสบายกว่านั้น บุคคลที่โลกทั้งใบเริ่มจืดจางลงสำหรับท่าน ความโกรธกลายเป็นเพียงความหงุดหงิด ความหลงไหลกลายเป็นเพียงความพอใจ ท่านผู้นี้คือพระสกทาคามี หรือผู้ที่จะกลับมาเกิดในโลกมนุษย์อีกเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ความลับของท่านคืออะไร ทำไมท่านถึงอยู่ใกล้ความสุขมากกว่าเรา ไปไขปริศนากันครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดที่สุด ผมขอเปรียบเทียบกิเลส ความโลภโกรธหลง เหมือนงูเห่าครับ หนึ่ง ปุถุชน คนทั่วไป เหมือนคนที่เลี้ยงงูเห่ามีพิษร้ายแรงไว้ในห้องนอนครับ บทจะดีก็ดี แต่บทจะร้ายมันฉกเราตายคาที่ ความโกรธของเราพร้อมจะเผาบ้าน ความอยากของเราพร้อมจะทำลายชีวิตคนอื่น นี่คืองูพิษที่ควบคุมไม่ได้ สอง พระโสดาบัน เลเวลสอง ท่านจับงูเห่าตัวนั้นขังใส่ตู้กระจกครับ งูยังมีพิษไหม มีครับ มันยังแผ่แม่เบี้ยขู่ฟ่อๆ ยังโกรธ ยังอยาก แต่มันกัดใครไม่ได้ เพราะมีตู้กระจกที่ชื่อว่าศีลห้ากั้นอยู่ ปลอดภัย แต่งูก็ยังน่ากลัวอยู่ดี สาม พระสกทาคามี เลเวลสาม ท่านคือนักจับงูขั้นเทพครับ ท่านจับงูตัวนี้มารีดพิษ และถอดเขี้ยวออกจนหมด งูตัวเดิมยังอยู่นะครับ กิเลสยังไม่หมด มันยังเลื้อยเพ่นพ่าน มันอาจจะฉกท่านบ้าง แต่การฉกนั้นไม่ตายครับ แค่คันๆ หรือแค่ถลอก เพราะพิษร้ายที่ชื่อว่าราคะและโทสะ มันถูกทำให้เจือจางลงไปจนแทบไม่เหลือฤทธิ์แล้ว คุณลองจินตนาการถึงวันที่คุณโกรธใครสักคน แต่โกรธไม่ลงดูสิครับ ปกติเขาด่ามาเราจะสวนกลับเจ็บๆ แต่พอเป็นพระสกทาคามี ท่านได้ยินคำด่า มันจะรู้สึกแค่เหมือนแมลงบินผ่านหู มันมีความขุ่นมัวเกิดขึ้นนิดหน่อย หงุดหงิด แต่มันไม่ลุกเป็นไฟ มันดับลงเร็วมาก หรือเรื่องความรัก ปกติเราจะหึงหวง และจะเป็นจะตายถ้าเขาไม่รัก แต่พระสกทาคามี ท่านจะมองความสวยงามทางโลกแบบจืดจางลง เหมือนคนเคยกินของหวานจัดๆ แล้วเริ่มเบื่อ หันมากินอาหารรสจืด แล้วรู้สึกสบายท้องกว่า ท่านไม่ได้เกลียดโลกนะครับ แต่แค่อินกับโลกน้อยลง เพราะใจท่านเริ่มสัมผัสความสุขที่ปราณีตกว่า นั่นคือความสงบภายใน แล้วทำยังไงถึงจะได้เป็นผู้ถอดเขี้ยวงู พระโสดาบันใช้ศรัทธาและศีลเป็นตัวนำ แต่พระสกทาคามีต้องใช้สมาธิและปัญญาที่ละเอียดขึ้นครับ ต้องหมั่นพิจารณาอสุภะความไม่งามของร่างกาย เพื่อลดความหลงไหลในรูป รส กลิ่น เสียง และต้องหมั่นเจริญเมตตาเพื่อลดความหงุดหงิดขัดเคืองใจ ทำจนจิตมันเบื่อหน่ายที่จะแบกอารมณ์หนักๆ มันจะค่อยๆวางของมันเองครับ การเป็นพระสกทาคามี คือสัญญาณว่าการเดินทางไกลในสังสารวัฏใกล้จะจบลงแล้วครับ ท่านเหลือโควต้าตั๋วเครื่องบินกลับมาโลกมนุษย์อีกแค่เที่ยวเดียว กลับมาเพื่อสะสางภารกิจสุดท้าย แล้วจะไม่กลับมาเกิดให้เจ็บปวดอีกเลย ถ้าคุณรู้สึกว่าศีลห้าคุณแน่นแล้ว แต่ใจยังร้อนอยู่ ลองขยับเป้าหมายดูไหมครับ ลองฝึกถอดเขี้ยวความโกรธ ลองลดความจัดจ้านของความอยากลง แล้วคุณจะพบว่าชีวิตที่เบาและเย็นมันมีความสุขยิ่งกว่าการได้ครอบครองสิ่งใดๆในโลกซะอีก เลเวลต่อไป เลเวลสี่ เมื่อความรักและความโกรธถูกทำลายจนราบคาบไม่เหลือแม้แต่ซากงู คนคนนั้นจะกลายเป็นผู้ไม่กลับมาเกิดอีกเลย จะเป็นยังไงพบกันใหม่ใน อี พี หน้ากับพระอนาคามีครับ สวัสดีครับ